นิทานแสนสนุก มดกับตั๊กแตน กาลครั้งหนึ่ง นานมาแล้ว ณ บริเวณทุ่งหญ้าอันกว้างใหญ่ มีครอบครัวมดฝูงเล็ก อาศัยอยู่รวมกันใต้โพรงดินขนาดกำลังพอเหมาะ ซึ่งข้างๆโพรงดินนั้น คือขอนไม้เก่าที่ตั๊กแตนหนุ่มเจ้าสำราญ ใช้พักอาศัยอยู่เช่นกัน ในช่วงฤดูฝนที่ผลผลิตพืชพันธุ์งอกงาม ออกรวงมากมาย สมาชิกบ้านมดทั้งหลายต่างขยันขันแข็งช่วยกันเก็บเกี่ยวพืชผลเหล่านั้นมาตุนไว้เป็นอาหารสำหรับฤดูหนาว ส่วนเจ้าตั๊กแตนหลังจากการกินอาหารอิ่มแล้ว กลับเอาแต่เล่นดนตรีอย่างเพลิดเพลินและแปลกใจว่าทำไมฝูงมด ต้องขยันเก็บพืชพันธุ์ธัญญาหารถึงเพียงนี้ ทั้งที่มีอาหารอยู่เยอะแยะเต็มไปหมด เมื่อเห็นเช่นนั้น ตั๊กแตนจึงได้ไปสอบถามกับฝูงมดน้อย ฝูงมดตัวน้อยเอ๋ย พวกเธอจะเร่งทำงานเก็บพืชพันธุ์ธัญญาหารไปทำไมกันมากมาย มดซึ่งเป็นหัวหน้าฝูงได้ตอบตั๊กแตนว่า ก็เก็บไว้กินตลอดช่วงฤดูหนาวที่จะมาถึงนะสิ หัวหน้ามดตอบพลางเก็บเกี่ยวพืชพันธุ์ธัญญาหารไปด้วย ตั๊กแตนแปลกใจ พูดอุทานออกมา โอ้โห ฤดูหนาวเลยเหรอ อีกนานเลยนะ เพราะนี่ก็เพิ่งจะเข้าฤดูฝนเองนะ หัวหน้ามดจึงได้อธิบายให้เจ้าตั๊กแตนฟังอีกว่า ก็เราเก็บเกี่ยวตั้งแต่ตอนนี้ก่อนที่จะถึงฤดูหนาว จะได้มีอาหารเก็บไว้กินอย่างอุดมสมบูรณ์ แถมได้พักผ่อนแบบเต็มที่ไงล่ะ ตั๊กแตนได้ฟังก็พอจะเข้าใจ แต่ไม่ได้เชื่อตามนั้นจึงตอบกลับไปว่า แต่การเที่ยวเล่นพักผ่อนในฤดูฝนก็สนุกไปอีกแบบนะ ทำไมจะต้องรอพักผ่อนในช่วงฤดูหนาวด้วยล่ะ อย่างนี้ก็เหนื่อยเปล่ากันพอดี อดเที่ยวเล่นกันเลยนะ เอาเถอะเอาเถอะ ฉันขอกลับบ้านไปเล่นดนตรี เต้นรำ และนอนพักผ่อนก่อนแล้วกันนะ ตั๊กแตนเดินกลับบ้านไปอย่างสบายใจไม่เดือดร้อน ส่วนฝูงมดก็ทำหน้าที่ของพวกตน ช่วยกันเก็บเกี่ยวและขนพืชพันธุ์ธัญญาหารอย่างขยันขันแข็ง เวลาผ่านไปไม่นานนัก ลมหนาวเย็นยะเยือกก็มาเยือนทุ่งหญ้าอันกว้างใหญ่ที่ฝูงมดและตั๊กแตนอาศัยอยู่ เป็นสัญญาณเตือนว่าที่แห่งนี้เข้าสู่ฤดูหนาวแล้วนั่นเอง ในขณะเดียวกัน ผลไม้พืชพันธุ์ธัญญาหารที่เคยงอกงาม ต่างโรยราและหาอาหารมากินแทบจะไม่มี เมื่อเข้าสู่ฤดูหนาวเต็มที่ เหล่าฝูงมดได้เข้าสู่โพรงรังเพื่อหลบความหนาวเย็นและพักผ่อนกัน ในรังของมดมีพืชพันธุ์ธัญญาหารที่เก็บไว้ในช่วงหน้าฝนอยู่จำนวนมาก ทำให้ฝูงมดไม่เดือดร้อนในเรื่องของอาหารการกินแต่อย่างใด เหล่าฝูงมดได้พูดคุยกันในรังว่า ดีนะเนี่ย ที่เราเก็บอาหารเอาไว้เยอะแยะ ถึงแม้ฤดูหนาวข้างนอกจะไม่ค่อยมีพืชพันธุ์ธัญญาหารให้กิน แต่พวกเราก็ไม่ต้องกลัวอดอาหาร ใช่ใช่ใช่ ต้องขอบคุณพวกเราจริงๆ ที่ขยันขันแข็ง อดทนทำงาน ทำให้เรามีกินในวันนี้ หัวหน้ามดประกาศขอบคุณท่ามกลางความยินดีของมดทุกตัว ส่วนเจ้าตั๊กแตนที่ตอนนี้ไม่ได้เก็บพืชพันธุ์ธัญญาหารอะไรไว้เลยในช่วงฤดูฝนที่ผ่านมา ต้องเผชิญกับอากาศหนาวเย็นและพยายามหาอาหาร ทำได้แค่เพียงเก็บพืชพันธุ์ในทุ่งหญ้ากว้างที่เหลือเล็กน้อยกินไปวันๆ แต่ตอนนี้พืชพันธุ์ต่างๆได้โรยราและแห้งเหี่ยวตายไปหมดแล้ว จึงได้แต่หิวโซ เพราะไม่มีอาหารจะกิน และไม่รู้ว่าจะต้องทำอย่างไร ถึงจะรอดจากฤดูหนาวนี้ไปได้ ก๊อกก๊อกก๊อก เสียงเคาะประตูหน้าโพรงมดดังขึ้น สงสัยมีแขกมาเยี่ยม หรือเอาอาหารมาแลกเป็นแน่ มดตัวเล็กพูดแล้วเดินไปเปิดประตู หน้าประตูนั้น คือตั๊กแตนเจ้าสำราญ ผู้พักอาศัยอยู่ข้างๆ ที่เคยมีท่าทางสดใสร่าเริง แต่คราวนี้ตั๊กแตนกลับยืนก้มหน้าด้วยความหิวโซ พอประตูเปิดจึงรีบเดินตรงมาหาหัวหน้ามดที่เคยสนทนาด้วยทันที ตั๊กแตนผู้หิวโซพูดกับหัวหน้ามดว่า สวัสดีครับคุณมด ฉันหิวเหลือเกิน ไม่ได้กินอะไรมาหลายวันแล้ว พอจะมีอาหารแบ่งให้ฉันบ้างไหม หัวหน้ามดตอบกลับไปด้วยความสงสัยว่า อะไรกัน บ้านเธอไม่มีอะไรกินเลยหรือ ช่วงฤดูฝน ผลผลิตออกจะอุดมสมบูรณ์ เจ้าไม่ได้เก็บตุนไว้เลยหรือ ฉันมัวแต่ยุ่งกับการเล่นดนตรีและเต้นรำ เลยไม่มีเวลาที่จะไปทำงาน เก็บเกี่ยวพืชพันธุ์ธัญญาหารมากักตุนอาหารไว้กินอย่างพวกเธอ เป็นคำแก้ตัวของตั๊กแตนผู้หิวโซ อะไรกัน นี่เธอไม่ทำงานเลยเหรอ มัวแต่เล่นดนตรีสนุกสนานเนี่ยนะ หัวหน้ามดพูดเสียงดัง ด้านตั๊กแตนก็ทำหน้าเจื่อนโดยไม่มีคำตอบโต้ หัวหน้ามดจึงได้พูดต่อว่าเจ้าตั๊กแตน ถ้าเธอไม่รู้จักแบ่งเวลาเล่นกับเวลาทำงานแบบนี้ ฉันคงแบ่งปันอาหารให้เธอไม่ได้หรอก จงกลับไปซะเถอะ พอสิ้นคำพูดของหัวหน้ามด เจ้าตั๊กแตนเลยจำใจเดินกลับบ้านไปแบบหิวโหย และยอมรับในชะตากรรมของตนเอง ส่วนฝูงมดก็มีอาหารการกินแบบพอเพียง และพักผ่อนแบบสำราญใจ กับอาหารที่เก็บเกี่ยวและกักตุนมาจากช่วงฤดูฝนที่ผ่านมา นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า คนเราควรจะรู้จักหน้าที่ของตนเอง เวลาไหนควรจะทำอะไร อย่างเช่นเด็กๆ เวลาไหนควรจะเรียนและอ่านหนังสือ เวลาไหนควรจะเล่น หากมัวแต่เล่น ไม่ยอมอ่านหนังสือเรียนเลย เมื่อถึงเวลาสอบก็จะทำไม่ได้ หรือผู้ใหญ่ถึงเวลาทำงานไม่ยอมทำ มัวแต่เที่ยวเล่นเพลิดเพลิน เมื่อสักวันหนึ่ง ชีวิตอาจจะเจอเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจ จนหันไปพึ่งใครไม่ได้ เพราะเราไม่ยอมทำงานเพื่อหาเลี้ยงชีพ และยืนบนลำแข้งของตนนั่นเอง เจ้าตั๊กแตนไม่ยอมทำงานหรือเก็บอาหารไว้ เมื่อถึงฤดูหนาวก็ไม่มีอาหารกิน ต่างจากพวกมดที่ทำงานเก็บอาหารในช่วงเวลาที่สามารถทำได้ พอถึงฤดูหนาวก็มีอาหารกินอิ่ม และพักผ่อนนอนหลับอย่างสบายใจ ขอให้เด็กๆทุกคนรู้จักเวลาว่าเวลาไหนควรอ่านหนังสือ เวลาไหนควรเล่น เท่านี้เราก็จะเรียนหนังสือได้สนุกแล้วครับ